ครับลูกหมู นี่ครับ มีลูกกี่ตัวเนี่ยหนึ่ง
สิบสองตัว อันนี้เจ็ดตัว
เจ็ดตัวคอกนี้เจ็ดตัวนะครับดูแม่มองตาคอนเลย
เออ เออ
ดูมันจะมาก
เออ
ในลูกคอกนี้นะครับอันนี้กี่ตัวนี่โอ้ยเยอะจังเนี่ย
เออ อันนั้นน่ะ
ฮะดูดิ
เนี่ยนี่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 
นี่
สิบสองตัวนี่
สิบสองตัวเลยเหรอ
เออ
โอ้โห
โนก็มีสิบเอ็ด
ดูดิครับ เยอะมากเลยหมูนี่ได้ออกลูกเยอะเนาะ
เออ เออ
นี่นี่มันกินนม โอ้
เออตัวนั้นนี่ ตัวนี้มันไม่ได้กินตัวนี้กินน้อย
เออนั่นตัวไหนอีกพ่อ ตัวไหนอีก
ตัวโน่น
นั่นมีอีกเหรอ
นี่
ไหนโอ้โหสี
นี่
สีขาวไม่มีลูกน้อยเนาะใช่ไหม
สีขาวนี่มันมีลูกน้อย
มันมันสีดำสีดำออกลูกเยอะ
เออสีดำนี่ลูก
โอ้
เป็นหมูเมืองไง
อันนี้มันกี่ตัวหนึ่งหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตัว
อืมเออสิบตัวนี่
โอ้
อืม
สิบตัวเท่าตัวเนี้ย
เออ
โอ้ดูแม่มันดิ
เออ
นี่สอง
เออ
อืม
แต่ผู้โดยสารเนี่ยตัวใหญ่ๆนี่
โอ้ เกือบสามหมื่นเลยนะ
เออ
ตัวตัวละ
อันนี้
โอ้โหนี่
อันนี้นี่ตัวพัน
อันนี้อันนี้ตัวผู้เหรอ
เออตัวผู้นี่ถึงพันนึงเนี่ย
ฮะ อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ตัวแม่เนี่ย
ตัวแม่เหรอ
เออขออื่นแม่หือ
โอ้เขาเอาไว้ทำพันธุ์เหรอ
เออทำพัน
นี่ตัวผู้ตัวเมียพ่อเนี่ย
มีเออนี่นี่
โอ้
ตัวผู้ตัวเด่นนั่นนี่เนี่ย
โหตัวผู้
อืม
ว่าทำพันธุ์
อืม
ว่าคัดออกงี้เหรอ
เออมันนี่เนี่ย
เหมือนหมูป่าเลย
เออไม่
ตัวสีดำอะเท่มาก
เดี๋ยวจะจะเอาผสมก่อนไง
ตัวนี้มันออกสีน้ำตาลตาลเนาะ
เออเออเนี่ยเนี่ย
สีตัวนั้นน่ะตัวนั้นเนี่ยตัวเนี้ย
จะผสมให้เรียบร้อยแล้วก็จะเอาใส่ข้อมันนี้
อ๋อ
อืม
เอาผสมพันธุ์แล้วแยกตัวผู้ออก
เออ แยกออก
อืม
อืมอืมอืม
ตัวผู้มันแข็งดูแข็งแรงดูกระฉับกระเฉงเนาะ
นั่นน่ะ โอ้เคเลยนี่
มันถ้าปล่อยในป่านะวิ่งตามไม่ทันเลยเนาะ
โอ้ ตามมันทันแล้ว
อย่างนี้มันดูโหมันเพรียวมากเลยอะดูดิ
อืม อืมอืม อืมอืม
เหมือนเหมือนหมูป่านะพ่อไหมใช่ไหม
เออ สีมันแดงๆเนี่ย
เออ
อย่าเรียกกับหมูป่าเลย
เนี่ย
นี่นี่เราคิดว่า หูดังเในจมูกเนี่ยมันยาวเหมือนกันเนี่ย
ครับ
อืม
มันมันเลี้ยงสามตัวมันออกลูกคอกละคอกละสิบตัวมันตกสามหมื่นเนาะ
มันเหมือน อืม อืม
โว้ปีนึงออกลูกกี่กี่ครั้งพ่อ
สามครั้ง
ปีครั้งโว้ได้เก้าหมื่นเลยอย่างนั้นนะ
เออ
ปีเก้าหมื่นเนาะ
เออ
แต่
ถ้าเขาเลี้ยงมานี่เนี่ยโอ้
โอ้โหครับเลี้ยงแบบนี้ไม่ต้องมาทำงานกทมแล้วครับอย่าเป็นอย่างนี้
เออเออ
เลี้ยงแค่สามสามคู่เนี่ย
อืม
ตกลูกตัวเล็กตกตัวละพันเลยเนาะเนี่ย
เนี่ยตัวละพันเนี่ยเกิดมานี่นี่
มันเท่ากับว่ามัน
อืม
ถ้าสามมันก็ตกสามหมื่นต่อเก้าหมื่นอ่ะ
อืม
ต่อเก้าหมื่นต่อปีอ่ะ
ข ขนาดว่าถ้าเป็นหมูดำหมูธรรมดานี่นะ
ครับ
แล้วก็ตัวละพันนี่นี่ขนาดเนี่ย
เล็กๆใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่งไหม
เอออย่างนี้หน่อยเนื้อ
ครับ
เออตัวตัวหน้าที่ขายอ่ะ
ครับ
เออขายไปยี่สิบตัว
ทุกคน
ได้สองหมื่นแล้ว
นี่ครับ
อืม
ตกตัวพันกว่าบาทด้วย
อืม
ตัวเดือนปีตกปีละแสนได้เนาะ โอ
<laughs> เออ้ ถ้าเขาเรียก
ถ้าว่าเดือนละหมื่นนะอยู่บ้านรายได้เนี่ยไม่มีอะไรเลี้ยงหมูแค่สามตัวเอง
เออ เออ ต้องต้องขยัน
โอ้
ทำไมขยันไม่ได้กิน
เนาะ
อืม
ทุกคน นี่ไปดูตัวนี้ตัวมันตัวเดิมนะครับ
วันนี้ก็ได้
นี่ครับตัวนี้ดูครับเป็นสิบตัวทุกคนดูดิ นี่ครับตัวนี้ตัวไม่ค่อยใหญ่อะ เป็นสิบตัวทุกคน นี่ครับตกตัวละพันโอ้ตัวนี้ใหญ่สีขาว เนี่ย โอ้ เลี้ยงหมูสามตัวได้เป็นแสนต่อปีอ่ะ ลูกตัวละพันกว่าบาทครับตัวเล็กๆนะครับเนี่ยทำตัวหน่อย นะครับเนี่ย ว้าวสุดยอดทุกคน ว้า
อืม